สวัสดีตอนเลิกงานนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีฝนไม่มีหิมะ ไม่มีน้ำแข็ง <laughs> มีแต่พระอาทิตย์สวยๆ ท้องฟ้าสวยๆ อากาศสดชื่นมาก ไม่หนาวมากนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 8 องศา เมื่อเช้าตอนไปทำงาน 4 องศา จะพาดู <laughs> พระอาทิตย์ตกดิน แต่ยังไม่ตก ชอบพระอาทิตย์มุมนี้ <laughs> เมื่อวานก็อวดลูกไปทีหนึ่งละ วันนี้มาอวดทุกคน สวยไหมทุกคน ชอบมุมเนี้ย สวย บรรยากาศดีจัง ออกมาหาซื้อของกันทุกคน มาเดินเล่นใน city center นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไร อยากไปร้าน Superdrug ไปดูสกินแคร์สักนิดนึง ดูอากาศสิ ขมุกขมัว แวะร้านหนังสือก่อน เจอแล้วทุกคนหนังสือที่หา จริงอะอยากได้เป็นเซตทั้งเซตเลย ได้สองเล่มนะคะทุกคน ได้ Mr. Grumpy กับ Mr. Happy จริงๆอะอยากได้ทั้งเซตเลย แต่ไม่รู้ด้วยว่าเล่มเท่าไหร่ ซื้อไปไว้อ่าน เลเวลการอ่านหนังสือเราประมาณแค่นี้ <laughs> ไปจ่ายตังค์ ได้หนังสือมาสองเล่ม ร้านรองเท้า เดี๋ยวเข้าร้าน Superdrug นะคะทุกคน อยากได้ตัวนี้นะคะทุกคน แต่ว่าต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียว ตากแห้งเรียบร้อย กินหอยทอดไหมทุกคน ใส่กุ้งใส่ปูอัดด้วยนะคะ เราทำเองเราก็ทำจานใหญ่ๆไปเลย กินให้สะใจไปเลยเนาะ ซุปไก่ร้อนๆ กินกับหอยทอดนะคะทุกคน ซุปไก่ใส่หัวไชเท้าใส่แครอท ท้องฟ้าวันนี้สวยจัง ดูพระอาทิตย์ คิดว่าพระอาทิตย์จะขึ้นมาแล้วก็เข้าไปอยู่ในก้อนเมฆ จะไม่โผล่ขึ้นมา เพราะเห็นแสงแล้วก็เงาเมฆ <laughs> แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน แต่ก็สวย ข้างนอกหนาวมากทุกคน ส่องพระอาทิตย์พอหันกลับมาหิมะตกทุกคน เม็ดใหญ่ด้วย ไม่รู้ว่าจะตกนานแค่ไหน เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า วันนี้น่าจะตกหนัก เพราะว่าเม็ดใหญ่นะคะ หิมะเม็ดใหญ่มาก ดูนี่
Oh, it's snowing.
Yes.
First time I've seen the snow since I've been in here.
<laughs>
Yeah.
Realise it was.